พร้อมหรือยัง พร้อมเลย ไป อืมวันนี้ใส่รองเท้าชเน่นะ รองเท้าหิมะ ตุ๊ตุ๊ เดี๋ยวรอแม่แป๊บหนึ่งนะ แม่กินกาแฟก่อนนะ ตอนนี้ยังไม่แปดโมงเลย เดี๋ยว จ๋า ยังไม่แปดโมงเลยลูก หืม ให้แม่กินกาแฟแป๊บเดียวนะลูกนะ อืม อืม
Hier war die Heizung wieder aus, ne?
อืม
Heizung aus. Du fühlst das nicht? Es ist kalt hier drin.
Kaffee spielen gestern.
Ja, aber Schatz, du musst auch darauf achten. Hinterm Sofa war die Heizung auch wieder aus.
ฟีลิกไปปิด หืม ช่วยพ่อประหยัด ฟีลิกไปปิด ไปปิดไอ เครื่องฮีตเตอร์ ไอส่ง อืม Look at that.
Ja?
อืม สจวตเหรอ ฟีลิก
Du bist fertig.
is สจวต <laughs> เป็นนักบินเหรอลูก นักบินแต่สจวต <laughs> Oder Pirat.
Pirat?
เนี่ย
Ich finde, er sieht aus wie jemand, der schnell zur Schule will.
<laughs>
Schnell, schnell.
โอเค
Ich bin hab einen Anzug an, ich habe Schuhe an, ich habe meinen Koffer dabei. Du meinst hier Pirat, der plündert. Ja, aber das macht er ja eigentlich nicht, ne?
อื ม
Genau, deine Mütze brauchst du noch. Ja. Hm?
อืม จะไปละ
Chefpirat.
เอาถ่ายรูปให้คุณยายดูก่อนหนึ่งสองสาม อยู่หนึ่งสองสาม เอาปิดประตู นั่น โอ้โอบายบาย ไปแล้วจ้า พ่อกำลังใส่ถุงมือให้ เดี๋ยวแม่จะไปส่งนะลูกเนาะ สวัสดีคุณยายกัน สวัสดีครับคุณยาย
Wo ist denn
สวัสดีครับ ฟีลิก จะไปโรงเรียนแล้วครับวันนี้
der Rest?
เย้ โอ้ ใส่รองเท้า วันนี้มีหิมะตก แล้วก็น้ำแข็ง Frost und Schnee
Ja, Eis, Eis und Schnee da draußen.
Frozen มีน้ำแข็งอ่า
Ne?
แล้วก็หิมะ รองเท้านี่มันจะกัน
Oh, ey, irgendwie,
กัน
irgendein Grund.
กันลื่นค่ะ จริงๆลูกบ่ได้ย่างไปโรงเรียนนะคะแต่กันไว้เพื่อครูเขาพาใส่ ชุดออกไปเล่น ที่สนามเด็กเล่นนะคะเขาจะใส่ ชุดให้ทุกคนเลยล่ะค่ะ พากันย่างออกไปเล่นตรงสนาม ถ้าชุดเราไม่พร้อมนะคะสงสารลูกลูกก็จะหนาว จะเล่นบ่ม่วนคือหมู่ เอา
Okay.
บ๊ายบาย โอ้
Hm, schwer, ne?
เอ อ
Kannst dich richtig greifen, ne?
เย้ ว้าเห็นไหม หน้าบ้านเห็นไหม เต็มด้วยหิมะไปหมดเลย ลืม Dankeschön <laughs> ลืม ต้องเป็นแบบนี้นะคะ โรงเรียนบังคับให้ใส่ ผ้าปิดจมูก ไปลูก So will ich nach zur Kinderkrippe. Gehen zur Schule. ดูดูถ่ายรูปให้คุณยายดูก่อนเนาะ อ้าว หนึ่งสองสาม <laughs> ดินดินชอบไหมเอ่ย ขาวไปหมดเลย ชอบไหมเอ่ย อย่า มีคนกวาดหิมะแล้วลูกแต่เช้าเสื้อชุดส้มๆนะคะ ชุดส้มๆดูสิรถเราวู้ หิมะเต็มเลย รู้สึกว่าบ้านนี้เขาจะมากวาดหน้าบ้านแต่เช้าเลย บ้านเรายังไม่ได้กวาดนะลูกเนาะ มีคนมากวาดทางแต่เช้าเลยลูก ฮะ มีคนกวาดทางแต่เช้าเลย อืม เตรียมเสื้อผ้าไปสองชุดนะคะ ชุดลำลองเบาๆแล้วก็ชุดหนาๆสองชุด ถุงเท้าด้วย ไป อีกหน่อยก็ถึงทางแยกลูก แยกขวาไปโรงเรียน ชอบไหมเอ่ยหิมะไม่ตก โอ้กันลม <laughs> เอนหลัง โอ้เอนหลังนอนหลับเหมือนเต่าเลยเนี่ย โอ้คอหดเหมือนเต่าเลย อุ่นไหม อุ่นดีไหมลูก อะ อะจุจุ อะจุจุจุ เฮ้ย สักฮัลโหลเล่าด่านะ ฮัลโหลเล่าด่า ไฮ อืม ไป <laughs> หดตัว ไป ไปจ้า ถ่ายรูปก่อนนะ ถึงทางเลี้ยวแล้วค่ะ ไปทางลัด นะลูก เย้ สัก เย้ว โอ้ มันติดง่ายนะ อันนี้ ถ่ายได้เพราะว่าเรามาเช้านะลูกเนาะ แปดโมงต้นๆนะลูก เรามาเช้า ไปฮู้ ไป หนึ่งสองสาม เอ๊ะ เอ๊ะ นั่น หืม ฮัลโหล <laughs> Morgen ไปจ้า อืม หิมะนุ่มๆหิมะไม่ตกแล้วค่ะ ไอ้ไอ้ไอ้ เยอะ โยโย่ฮัลโหล ซาฮัลโหล ย่าฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ชอบไหมลูก ฮัลโหลฮัลโหล Yeah yeah alles gut alles gut Ja Sag tschüss.
Bye bye.
Bye bye Tschüss. <laughs> ตาตาตา ตาตาตา ไป ไปแล้วจ้าโอ้ ก่อน จ้า อยากเล่น bye โอ้ bye bye เหรอ bye bye หุ่นนะ bye bye หมาน้อยเหรอลูก หมาน้อยไปนานแล้ว เนอะหมาน้อยไปแล้วลูกมองตาม <laughs> มองตามหมาน้อยเหรอลูก bye อย่า Bye bye อย่า bye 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 หมาน้อยเหรอลูก จ้า bye bye ย่า Super อย่า bye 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 ไปไปโอเคไปไป ไปส่งลูกกลับมาแล้วค่ะ ต้องขออภัยนะคะ หลายๆมือที่บ่ได้ลงคลิปลูกนะคะ เพราะว่า เมื่อฟีลิกไม่สบาย พ่อฟีลิกบอกว่าไม่ให้ถ่ายตอนที่ลูกไม่สบายนะคะ เพิ่นจะงอแงมีน้ำมูก มีไอ มีจามแบบเนี้ยค่ะ เป็นหวัด เป็นหวัดเด็กๆเนาะ แต่แม่ไม่ติดกับลูกนะคะ แม่กับพ่อนี่ ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มา รู้สึกดีค่ะ คือ ไม่ติดหวัดจากลูก ปกติตอนลูกนิดหน่อยเนาะ ห้าเดือนหกเดือนเพิ่นเป็นหวัดเนี่ย พ่อกับแม่ก็จะติดหวัดไปนำ แต่ตอนเนี้ยสบายมาก ลูกเป็นหวัดสองครั้งแล้ว พ่อกับแม่ยังไม่เป็นเลย แสดงว่าวัคซีนวัคซีนอ่ะไข้หวัดใหญ่เขาดีเนาะ ว้าอ่ะ น้องแว่นตา ไอ ไอความร้อนเพิ่มขึ้นมาอีกแว่นตาก็เลยมัวๆ โอเค <laughs> มองไม่ค่อยเห็นนะ พอทนได้ เดินเบาๆเอา ก็จะไม่ได้ถ่ายคลิปลูกนะคะ ไม่ได้ถ่ายคลิปฟีลิกเพราะว่าเพิ่นไม่สบาย ไม่สบายประมาณสัปดาห์ สัปดาห์กว่าๆค่ะเจ็ดวัน เจ็ดวันแปดวันค่ะ มื้อนี้วันจันทร์นะคะเก้าวันก็หาย แต่ว่าก็จะมีน้ำมูกใสๆเนาะ มีน้ำมูกใสๆแต่ไม่มีไข้ มีไอหน่อยๆ อยู่นี่นะคะ ถึงแม้เด็กน้อยจะน้ำมูกไหลเขาก็ให้มาโรงเรียนนะคะ เห็นมีน้ำมูกไหลหลายคนเลยค่ะ แต่ว่าถ้ามีไข้เนี่ย เขาไม่ให้มา ถ้ามีไข้เขาจะบ่ให้มาโรงเรียน โอ้ไงหิมะ หิมะหยุดตกแล้ว ตกตั้งแต่ตอนกลางคืนค่ะ ตอนนี้แปดโมงกว่าแล้ว แต่ยังไม่มีแสงแดด ตอนนี้ก็เริ่มถ่ายได้แล้วค่ะ อยู่หน้า ไปรษณีย์ค่ะ อยู่หน้าไปรษณีย์ มาส่ง มีดแกะสลักค่ะ ขายมีดแกะสลักนำนะคะ โชคดีมากเลยค่ะ มีพี่คนหนึ่งคนซื้อสองเล่มเลยค่ะ ตอนนี้รอ รอคนข้างใน เขาให้ห่างกัน หนึ่งจุดห้า เมตร ไปจ้ะ ไป อยากเดินกลับบ้านเอง จ๋า จ๋า โอ้ไป ไปลุกขึ้น จ้ะไป ไป ไป ปิดตาไหม ไปไม่ปิดตาไป ไม่ให้จับไม่ให้แม่จับ มาแล้วมา อู้หิมะกำลังตกดูสิ อู้ ดีนะมีร่มไม้ตรงเนี้ย ไป ไปแล้ว มีจักรยานมาไหมเนี่ย จ๋า <laughs> แลบลิ้นแลบลิ้น กินหิมะเหรอลูก ไอ้ดันดันดะไอ้ดันดันดันดะ เสียง ไป เดี๋ยว ไปแล้ว อยากเดินกลับบ้านเอง ไป ไปแล้ว ฮะ ไป ดึงดึงดึง ไป สนุกไหมอยากเหยียบหิมะ โอ้อยากเหยียบหิมะเหรอลูกนั่นนั่น <laughs> น่ะไป เดินไปเล่นไปนะลูก อืม ไป อืม อืม ไป อืม ให้แม่เข็นรถไปเดินไปนำหน้าไป ไปเดินไปเลย เออ แม่เข็นรถ ซุปเปอร์ไปเลย เก่งจังเลยลูก super baby โอ้ super baby ย่า นั่นนะ super baby นั่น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 นะเอออึบ นั่น เหลือถุงมือข้างเดียวเพิ่นไม่ยอมใส่ หลุดไปข้างหนึ่งไม่ยอมใส่ ไป เออเล่นสกปรก นั่น หลุดไปอีกข้างหนึ่ง ไปลูกไปใกล้จะถึงบ้านแล้วไป ถุงมือหลุด เอาบิดเธอทำไม อ๋อใส่ถุงมือเหรอ โอ้ใส่ถุงมือ โอ้ใส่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  จ้ะ นั่นแวะเล่นข้างทาง นั่น ไปแล้ว ไปแล้วมา มาแล้วมา ซิลิก อุ้ยมันบิดปากฉลามอยู่ตรงนั้นนะเนี่ย ไม่เอา มันเป็นป่าลูก ไม่เข้าไปในป่า ไป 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 ไปแล้วเดินตามทางนะลูกนะ จ้า เดินตามทางนะลูกนะ จ้า อ่ะฮะ อือหือ สนุกไหม พูดอะไร
What?
อือฮึไป ไป ขึ้นรถเลยใกล้ถนนละ